เมื่อนักเรียนรู้ว่าปฏิกิริยาไหนเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์แล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะต้องดุลสมการรีดอกซ์ให้ได้ด้วยนะคะ โดยถ้านักเรียนเรียนจบคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถดุลปฏิกิริยารีดอกซ์โดยใช้วิธีเลขออกซิเดชันให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งการดุลสมการรีดอกซ์นี้นะคะ จะมีด้วยกัน 2 วิธี 1 ก็คือเป็นการดุลโดยการใช้เลขออกซิเดชันค่ะ และ 2 ก็คือดุลโดยการใช้ปฏิกิริยารีดักชัน ทีนี้สำหรับปฏิกิริยารีดอกซ์อะค่ะ สมการรีดอกซ์ที่นักเรียนควรจะต้องคำนึงคือ 1 มันเหมือนกับสมการทั่วไปของสมการเคมีเลยค่ะ จะต้องดูธาตุให้เท่ากันจำนวนของธาตุให้เท่ากันทั้งในสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ และสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากสมการทั่วไปก็คือ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงประจุไฟฟ้ารวม ของทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ มันจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ปฏิกิริยารีดอกซ์มันคือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประจุไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องด้วย และการที่มันถ่ายโอนตรงนี้ แสดงว่ามันมีการให้และก็การรับอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ นั่นก็คือมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงในจำนวนที่เท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาลองทำโจทย์กันดูนะคะ อันดับแรกเรามีปฏิกิริยาเคมีที่เราศึกษาอยู่ใช่ไหม แล้วเราอยากรู้ก่อนว่าตัวนี้มันคือปฏิกิริยารีดอกซ์หรือเปล่า ทำได้ยังไงนะคะ ทำได้โดยการตรวจสอบเลขประจุไฟฟ้าของตรวจสอบสามารถทำได้โดยการตรวจสอบเลขออกซิเดชันของธาตุที่อยู่ในปฏิกิริยานะคะ อลูมิเนียมเป็นธาตุอิสระเลขออกซิเดชันก็จะเป็น 0 ซิงค์2บวก เป็นยังไงคะ เป็นไอออนใช่ไหม แสดงว่าเลขออกซิเดชันของมันก็จะเท่ากับประจุที่โชว์อยู่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นบวก2ค่ะ ส่วนที่ผลิตภัณฑ์บ้าง อลูมิเนียม3บวก เป็นไอออนใช่ไหม ประจุเลขออกซิเดชันของมันก็จะเท่ากับประจุที่แสดงก็จะเป็น บวก3ส่วนซิงค์ ที่ผลิตภัณฑ์โลหะซิงค์ตรงนี้นะคะ เป็นธาตุอิสระ เลขออกซิเดชันก็จะเป็น0ทีนี้นักเรียนก็โยงธาตุชนิดเดียวกันนะคะ อลูมิเนียมจากที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็น0ค่ะ และที่ผลิตภัณฑ์เลขออกซิเดชันของเขาเป็นบวก3แสดงว่าเลขออกซิเดชันเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะลูก เปลี่ยนในทางที่เพิ่มขึ้น เพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ เพิ่มเป็น3ทันไหม ส่วนซิงค์บ้าง ซิงค์ จากเมื่อก่อนที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก2ค่ะ และที่ผลิตภัณฑ์เลขออกซิเดชันของเขาเป็น0จากบวก2มาเป็น0แสดงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลง ลดลงไปเท่าไหร่คะ ลดลงไป2นั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าตอนเพิ่มมันเพิ่มไป3และตอนลดมันลดไป2มันเปลี่ยนแปลงในทางที่เท่ากันหรือเปล่า มันไม่เท่ากัน ไอ้ตัวที่เพิ่มตรงนี้หมายความว่าจะเป็นการให้อิเล็กตรอนให้ไป3ใช่ไหม แต่พอรับแค่2มันสมดุลกันหรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้ที่มันเพิ่มขึ้นและลดลงให้เท่ากัน โดยการหาคอรนอของ3กับ2นี้ค่ะ คอรนอของ3กับ2คือเท่าไหร่คะนักเรียน คือ6นั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เพิ่มขึ้น3ก็ต้องคูณ2ไป ใช่ไหม และเมื่อคูณ2ไปปุ๊บนะคะ นักเรียนก็เอา2ตรงนี้ค่ะ มาเติมที่หน้าอลูมิเนียมทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ เห็นไหม และจากนั้นที่ลดลง2ตรงนี้นะคะ ก็จะต้องคูณ3ไปค่ะ เมื่อคูณ3ไปปุ๊บ เป็นยังไงคะ น้องก็ต้องไปเติม3ที่หน้าซิงค์ทั้ง2ตัวนี้ค่ะ ทันไหม ทีนี้เมื่อเติมไปปุ๊บ นักเรียนก็เช็คเลยค่ะ ว่าธาตุของเราทั้งที่สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เท่ากันหรือเปล่าครูขอตรวจสอบตรงนี้นะคะธาตุของเราในปฏิกิริยานี้มีกี่ตัว มี2ตัวใช่ไหม คืออลูมิเนียมกับซิงค์ใช่ไหมคะ ทีนี้ที่สารตั้งต้นของเขามีกี่ตัวคะนักเรียนคะ มี2ตัวอลูมิเนียม และมาดูอลูมิเนียมที่ผลิตภัณฑ์บ้างมีกี่ตัวคะ มี2ตัวเหมือนกัน ดูได้จากตรงไหน ดูจากสัมประสิทธิ์จำนวนโมลด้านหน้านะคะ ซิงค์บ้างที่สารตั้งต้นมีกี่ตัวคะ สัมประสิทธิ์จำนวนโมลของเขามี3ตัว นักเรียนก็เขียน3ไปค่ะ ส่วนที่ผลิตภัณฑ์สัมประสิทธิ์จำนวนโมลเป็นเท่าไหร่คะ เป็น3เหมือนกันธาตุของเราทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์มีจำนวนโมลเท่ากันแล้ว มาเสร็จสิ้นหรือยังสำหรับปฏิกิริยารีดอกซ์ยัง นักเรียนจะต้องตรวจสอบประจุไฟฟ้าด้วยค่ะ ประจุไฟฟ้าสามารถหาได้จากจำนวนโมล คูณกับ เลขออกซิเดชันตรงนี้ค่ะ จำนวนโมล ผลรวมของจำนวนโมลคูณกับเลขออกซิเดชันของสารนะคะ มาดูที่สารตั้งต้นก่อน อลูมิเนียมมีกี่โมลคะ2โมล แล้วก็เลขออกซิเดชันของเขาเป็น0ก็แสดงว่า2คูณอยู่กับ บวก2คูณอยู่กับ0นั่นเองค่ะ และมันบวกอยู่กับอะไรคะนักเรียน ของซิงค์สัมประสิทธิ์จำนวนโมลของเขาคือ3นะคะ แล้วก็เลขออกซิเดชันของเขาคือ2นักเรียนก็นำ3คูณกับบวก2สุดท้ายเมื่อรวมกันของฝั่งสารตั้งต้นจะมีประจุไฟฟ้ารวมเป็นเท่าไหร่คะ0บวกกับ6ก็จะเท่ากับบวก6ค่ะ เห็นไหม ส่วนมาดูที่ผลิตภัณฑ์กันบ้างค่ะที่ผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม3บวกมีกี่โมลมี2โมลแล้วก็เลขออกซิเดชันเป็นบวก3นักเรียนก็นำ2มาคูณกับ บวก3นะคะ แล้วก็รวมอยู่กับของซิงค์นะคะก็คือมีกี่โมลคะมี3โมลประจุไฟฟ้าเป็น0ก็จะได้ว่า3คูณอยู่บวก3คูณอยู่กับอะไรคะคูณอยู่กับ0นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นที่ฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะเลขออกซิเดชันของเขาจะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นบวก6บวกอยู่กับ0ก็จะเท่ากับบวก6ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าที่ฝั่งสารตั้งต้นนะคะจะมี ที่ฝั่งสารตั้งต้นนะคะจะมีจำนวนธาตุ product นักเรียนจะเห็นได้ว่าที่สารตั้งต้นนะคะจะมีจำนวนของธาตุจำนวนมวลของธาตุมันเท่ากันทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์และอีกอย่างหนึ่งก็คือประจุไฟฟ้าก็จะเท่ากันทั้งสองข้าง นั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีการดุลสำหรับข้อนี้ก็คือ 1. หาเลขออกซิเดชันของธาตุทุกตัวที่อยู่ในสมการจากนั้นดูว่ามันเพิ่มขึ้น เลขจากนั้นดูว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่และลดลงเท่าไหร่นำมาทำให้ที่เพิ่มขึ้นกับลดลงนั้นเท่ากันโดยการหาครน.ใช่ไหมทีนี้ก็ ทำให้มันเท่ากัน จากนั้นก็มาสมมติว่าดุลเสร็จแล้ว ก็มาตรวจสอบค่ะ ว่าที่สารตั้งต้นเรามีจำนวนธาตุเท่ากันกับที่ผลิตภัณฑ์หรือยัง และอีกอย่างหนึ่งพิเศษสำหรับ ปฏิกิริยารีดอกซ์ก็คือจะต้องตรวจสอบประจุไฟฟ้าด้วย การตรวจสอบประจุไฟฟ้าก็คือนำสัมประสิทธิ์จำนวนโมลมาคูณกับเลขออกซิเดชันก็คือผลรวมสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของสารตั้งต้นที่คูณกับเลขออกซิเดชันมันจะต้องเท่ากับที่ของสัมประสิทธิ์ไฟฟ้าที่ของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ